ชัดเจนกระจ่าง ดูชัดๆนะนุ่นลบรอยสักแล้ว ฝั่งชาเน่ซัดเดือด ลบรอยสักคู่ ลั่น ลบรอยสักกู ต้องบอกเลยนะคะว่ายังทำเอาหลายคนค่ะ ต่างมีการวิจารณ์สนั่นนะคะ บางก็มีการตั้งคำถามว่าเรื่องจริงหรือว่าคอนเทนต์สำหรับคู่รักดัง อย่างชาเน่แล้วก็นะนุ่นค่ะ คู่รักดังดาว TikTok นะคะ ที่ก่อนหน้านี้ฝ่ายชายอย่างชาเน่ได้มีการออกมาประกาศข่าวช็อก หลังตัดสินใจหยุดความสัมพันธ์กับนะนุ่น แม่ของลูก แต่งานนี้นะคะต้องบอกเลยว่า ดูแล้วทั้งคู่เนี่ยอาจจะจบความรักกันแล้วจริงหรือไม่ เมื่อล่าสุดนะคะ ต้องบอกว่าชัดเจนค่ะ เมื่อนะนุ่นมีการลบรอยสักคู่ออกแล้ว หลังมีการลือสนั่นรักร้าวค่ะ ขณะที่ก่อนหน้านี้ ฝั่งชาเน่เนี่ยก็มีการออกมาซัดค่ะ ฉะเดือดนะคะสักคู่กันนะมึงยังลบสักคู่กันมาตั้งแต่เด็ก ลบรอยสักกู งานนี้นะคะบอกเลยว่าทำเอาชาวเน็ตค่ะ ต่างวิจารณ์เรื่องนี้กันเดือดค่ะ สืบเนื่องจากประเด็นเมื่อ 26 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ ต้องบอกว่าทำเอา FC ทั้งคู่นะคะช็อกไม่น้อยค่ะ หลังฝ่ายชายอย่างชาเน่ค่ะ ได้มีการออกมาโพสต์ประกาศถึงข่าวปัญหาในครอบครัวนะคะ ที่จำใจต้องตัดสินใจหยุดความสัมพันธ์กับแม่ของลูก เพื่อที่จะทบทวนกันทั้งสองฝ่ายค่ะ และชาเน่นะคะก็ยังมีการโพสต์ข้อความทิ้งข้อความทัดใจเอาไว้ให้ชาวโซเชียลว่า ซึ่งข้อความนั้นมีการระบุว่า เราต่างได้ขายหัวใจของเราทั้งคู่ ให้กับความสำเร็จภายนอกไปหมดแล้วหรือเปล่า ซึ่งโพสต์นี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าชาเน่ค่ะ ได้มีการโพสต์ระบุข้อความว่า ชาเน่นะนุ่นคบกันมา 7 ปีคบกันได้1 เดือนแรกก็คุยกันแต่เรื่องงาน มีแต่งานงานงาน จนถึงทุกวันนี้ โตมาด้วยกัน ล่าและหามันมาด้วยกัน เราต่างเอาเงิน เอาความสำเร็จเป็นเป้าหมายสูงสุดของชีวิต จนลืมไปเลยว่าเราก็แค่วัยรุ่นธรรมดาที่รักกัน คบกัน เป็นแฟนกัน เราเริ่มถามกันบ่อยขึ้น และทบทวนย้อนหลังกลับไปมอง เราต่างละเลยความสัมพันธ์กันบ่อยครั้ง จนมันสะสมมานาน ปัจจุบันเราเคยชินกับการทำงานร่วมกัน จนพอไม่มีเรื่องงาน เราก็ไม่รู้จะคุยอะไรกันเลย พออยู่ด้วยกันก็จะคิดแต่เรื่องงานมาคุยกัน จนมันตื้อตันไปหมด เราทั้งคู่ตัดสินใจ วางกันไว้ในจุดตัวเอง เพราะคิดว่าถ้าคนมันรักกัน ยังไงก็วนกลับมาหรือผ่านกันไปได้อยู่ดี เราเนี่ยต่างได้ขายหัวใจของเราทั้งคู่ ให้กับความสำเร็จภายนอกไปหมดแล้วหรือเปล่า และทั้งนี้นะคะต้องบอกเลยว่า อีกเรื่องหนึ่งค่ะ ที่กำลังเป็นประเด็นตอนนี้นะคะ นั่นก็คือในเรื่องของการลบรอยสักของนะนุ่นค่ะ ที่เป็นรอยสักคู่กันกับชาเน่นะคะ ตั้งแต่ตอนเด็กที่คบกันค่ะ ซึ่งล่าสุดต้องบอกว่ามีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ได้มีการเข้ามาถามนะนุ่นนะคะว่า ลบรอยสักเหรอ ซึ่งนะนุ่นก็ได้กล่าวว่า ใช่ ลบรอยสักค่ะ นี่ไงกำลังลบอยู่ ซึ่งนะนุ่นนะคะก็มีการเปิดภาพรอยสักค่ะ ที่ไหล่นะคะ ว่ากำลังทำการลบไปแล้วให้ดูค่ะ จากนั้นนะคะชาวเน็ตก็ยังมีการถามอีกว่าทำไมลบรอยสักนะนุ่นก็ได้กล่าวว่า เวลารับงาน เวลาถ่ายงานถ่ายละคร มันไม่เท่ากัน พอเรามีรอยสักถึงตรงนี้เนี่ยมันชัดกว่าหน้า มันเด่นกว่าหน้าเข้าใจไหม เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันใหญ่ แล้วเวลาเราใส่เสื้อกล้าม เวลาเราถ่ายงานถ่ายอะไรเนี่ย รอยสักเนี่ยมันเด่นกว่าหน้าก็เลยลบออกดีกว่า แต่บอกเลยว่าลบรอยสักเนี่ยเจ็บกว่าสักท่ามกลางชาวเน็ตนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์กันมากมายค่ะว่า มันใช้คอนซีลเลอร์ปิดไม่ได้เหรอคะ ได้ค่ะ แต่เขาอยากลบออก เห็นที่ชาเน่โพสต์แล้วนึกถึงคู่เก๋ไก่กับสไปซ์เลย เพราะชีวิตมีแต่งานนำมาตลอด บางทีเลยละเลยกันไปแบบไม่รู้ตัว รู้อีกทีก็ชินไปแล้ว แต่ไม่อยากให้เขาเลิกกัน เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่รักนะ ไม่ใช่เหตุผลนี้แน่ๆ เพราะว่ารอยสักคู่ เขาลบเพื่อที่เขาจะทำงานสะดวก อย่าไปคิดแทนเขาเลย รองพื้นที่เขาใช้ลบรอยสักก็เยอะแยะ มานั่งปิดรอยสักทุกวัน เปลืองรองพื้น เปลืองคอนซีลเลอร์ค่ะ เสียเวลาไปลบไม่ดีกว่าเหรอ สมัยนี้ลบรอยสักไม่เป็นแผลแล้วนะคะป้าป้าลุงลุง ก็ใช่ค่ะ แต่กบมันง่ายกว่าลบ เฮ้อ ไม่รู้จะผิดอะไรแล้วค่ะ พอคิดว่ารอยสักคู่ ตอนทำทำด้วยกัน ตอนลบไม่บอกกันเลย มันเหมือนไม่แคร์อีกฝ่าย เพราะตอนแรกนึกว่าคุยกับชาเน่แล้ว แต่เหมือนชาเน่ก็เหมือนไม่โอเค รักกันจริง ตั้งมาด้วยกันขนาดนี้ น่าจะก้าวผ่านไปด้วยกันนะคะ จับมือไปด้วยกัน รอยสักไม่ใช่เหตุผล เหตุผลคนหมดใจ ฟันธง100%เหตุผลดูแย่มาก รอยสักนิดเดียว และขณะที่เรื่องนี้นะคะ ก่อนที่นะนุ่นค่ะ จะออกมาพูดเรื่องรอยสักที่ลบนะคะ และก่อนหน้านี้ค่ะชาเน่ก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดค่ะเป็นช่วงหนึ่งนะคะ ก็ถึงกับในการสบถคำหยาบออกมา โดยชาเน่นะคะได้มีการกล่าวว่า รอยสักสักคู่กันอย่างลบนะมึงน่ะ สักคู่กันเนี่ยมาตั้งแต่เด็ก ลบรอยสักกูท่ามกลางชาวเน็ตนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์คลิปชาเน่กันอย่างมากมายว่า เฮ้ยแกทำไมฉันรู้สึกแย่จัง คนหนึ่งแบบไม่เอาอะไรแล้ว ลบแม้กระทั่งรอยสัก ไม่เกี่ยวเลย รอยสักเด่นกว่าหน้า สงสารพี่ชาเน่ ชาเน่คงเฟลมาก รักทั้งคู่นะ ขอให้เข้าใจกันเร็วๆนะ รอยสักที่จริงมันกบได้นะคะ ไม่ได้ใหญ่ด้วย อยากให้ทั้งคู่รักกันเหมือนเดิม เขาเคยรักกันมาก ตามตั้งแต่สมัยเรียนละ เห็นหลายๆคู่มีตังค์แล้วรวย แต่ไม่มีความสุข หรือมีตังค์รวยแล้วตัวเลือกเยอะกว่า ตั้งแต่เล่น fivem ก็ผ่านไปแบบนี้เลยล่ะคะ ส่วนตัวมองแบบนี้ แต่อย่างไรก็ตามเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ต้องบอกว่าหลังจากมีการประกาศเลิกกันค่ะ ที่ฝ่ายชาเน่เป็นฝ่ายโพสต์นะคะ ทางฝั่งของมิ้นท์คอลลาริชค่ะ CEO เจ้าของแบรนด์ดัง ที่มีความสนิทสนมกับทั้งสองฝ่ายก็ช็อกค่ะ มีการออกมาเผยสาเหตุอีกมุม โดยหลังทราบข่าวนะคะ ได้มีการออกมาไลฟ์สดกับแฟนหนุ่ม แล้วก็กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยเข้าไปยุ่งด้วยไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคน แต่เชื่อว่าถ้ามันเป็นคู่กันแล้ว ยังไงมันก็กลับมา ถ้ามันรักกันจริงๆ ยังไงมันก็ต้องดึงกันกลับมาอยู่แล้ว เขาเชื่อว่าชาเน่เนี่ยรักนะนุ่นจะตายเดี๋ยวนะนุ่นเนี่ยก็รักชาเน่จะตาย ไม่มีคู่ไหนที่เหมาะสมเท่ามันอีกแล้วล่ะ แล้วเรื่องเด็กๆ เรื่องลูกทั้งสองคนนายน้อยกับนาเนียไม่ต้องห่วงนะ สองคนนี้เขาวางแผนให้ครอบครัวไว้ดีมาก ก็ยังเป็นพ่อแม่ของลูกนั่นแหละ แต่ความสัมพันธ์ของสองคนเนี่ยพี่ก็ต้องดูเหมือนกันว่ามันจะยังไง แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ย้ำเรื่องหนึ่ง มือที่สามอย่าเพิ่งนะพูดเอาไว้ก่อน ไม่รู้ว่าจะมีไม่มีเนาะ เพราะว่าน้องเราเนี่ยก็หล่อแล้วน้องสาวเราเนี่ยก็สวย อย่าเพิ่งมานะพี่ห่วงมาก ทั้งนี้นะคะ คุณมิงก็ยังกล่าวต่ออีกว่า เคยได้ยินคำนี้ปะการที่เราคบกันมาเรื่อยๆอ่ะ มือที่สามมันไม่ได้น่ากลัว เท่ากับคนสองคนมาถึงจุดอิ่มตัว มันเริ่มต้นจากเด็กสองคนคบกันพอคบกันเสร็จปุ๊บ ก็ใช้ชีวิตวัยรุ่นด้วยกันเต็มที่แหละ1 เดือน แต่คราวนี้ด้วยความที่สองคนนี้เนี่ย เด็กมันรักดีอยากได้ดี อยากพาครอบครัวออกมาจากที่เดิม ก็เลยช่วยกันทำงาน จนลืมไปว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ต้องการการดูแลเหมือนกัน และอย่างไรก็ตามนะคะเรื่องนี้ค่ะ เราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่า ทางด้านของนะนุ่นแล้วก็ชาเน่ค่ะนั้นจะมีการออกมาชี้แจงความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการอีกครั้งหรือไม่ และเรื่องราวรอยสักที่นะนุ่นลบนั้นเนี่ย ทางฝั่งของชาเน่ค่ะ จะมีการออกมาพูดอะไรอีกหรือเปล่า